ขอต้อนรับทุกท่านที่ติดตาม VOA ภาคภาษาไทยจากกรุงวอชิงตันเข้าสู่ช่วงคุยข่าวกับ VOA ผ่านทาง Facebook Live ประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ 3 ธันวาคม 2563 ตามเวลาในประเทศไทยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลร่วมด้วยคุณรัฐพลอ่อนสนิทและคุณนิติการกำลังวันครับ ข่าวที่เราจะนำเสนอนี้คงหนีเรื่องจากประเด็นการเมืองสหรัฐที่ยังร้อนแรงไปไม่ได้วันนี้มีอัปเดตเกี่ยวกับท่าทีของประธานาธิบดีทรัมป์ในเรื่องใดหรือครับคุณรัฐพล
ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณสหรัฐนะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นได้ขู่ครับว่าอาจจะใช้อำนาจวีโต้หรือว่าระงับยับยั้งงบประมาณด้านการทหารนะฮะหากว่าไม่มีการยกเลิกกฎหมายที่ปกป้องบริษัทอินเทอร์เน็ตต่างๆจากการถูกฟ้องร้องดำเนินคดีในนโยบายของบริษัทเหล่านั้นต่อข้อมูลที่ไม่เหมาะสมออนไลน์นะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นได้ทวีตเรื่องนี้ในวันอังคารนะบอกว่าอาจจะใช้อำนาจวีโต้ต่องบ 740,000 ล้านดอลลาร์นะฮะสำหรับ ตัวนโยบายตัวกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับกลาโหมที่ชื่อว่า National Defense Authorization Act บอกว่าเงื่อนไขก็คือว่าควรจะมีการถอดถอนหรือว่าปรับเปลี่ยนมาตรา 230 นะที่เกี่ยวข้องกับการปกป้องบริษัทอินเทอร์เน็ตจากการถูกฟ้องร้องในกรณีที่บริษัทนี้มีนโยบายกับผู้ใช้นะ ที่เป็นเช่นนั้นก็ให้ background นิดนึงว่ามาตรา 230 ในกฎหมายนี้เนี่ยปกป้องไม่ให้บริษัท Facebook Google Twitter เนี่ยถูกฟ้องร้องถ้ามีนโยบายใดๆเช่นแจ้งเตือนข้อความที่ไม่เหมาะสมที่ผู้ใช้โพสต์หรือว่าเตือนว่าอาจจะเป็นข้อมูลที่ผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกต้องนะอย่างที่ทราบครับ เรื่องนี้เนี่ยมีเป็นประเด็นขึ้นมาในช่วงเลือกตั้งนี่เป็นเรื่องใหญ่เลยที่บริษัทเหล่านี้เนี่ยแจ้งเตือนโพสต์บน Twitter ของประธานาธิบดีทรัมป์และ Facebook ด้วยนะที่เกี่ยวข้องกับการที่ประธานาธิบดีสหรัฐนั้น กล่าวอ้างว่ามีการโกงการเลือกตั้งครั้งมโหฬารนะฮะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าสื่อเหล่านี้เนี่ยมีอคตินะฮะต่อการโพสต์แจ้งอะไรเหล่านี้แล้วก็ถือว่า เป็นภัยนะฮะเป็นภัยอย่างหนึ่งที่จะต้องจัดการว่าส่งอิทธิพลต่อผู้รับข้อมูลข่าวสารบนสื่อเป็นอำนาจเซ็นเซอร์ที่ไม่ควรจะมีนะฮะอย่างไรก็ตามองค์กรตัวแทนของสื่ออินเทอร์เน็ตเหล่านี้นะฮะก็บอกนะครับบอกว่าการใช้อำนาจวีโต้ขู่ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็อาจจะเข้าข่ายเป็นภัยคุกคามด้านความมั่นคงแห่งชาติเช่นกันครับคุณนพรัตน์
ครับประธานาธิบดีทรัมป์ก็ยังมีข่าวให้เรามาติดตามได้เนืองๆนะฮะวันนี้ก็นอกจากเรื่องที่จะใช้อำนาจวีโต้เรื่องนี้แล้วมีการมายืนยันว่าตัดสินใจจะลงสมัครเลือกตั้งครั้งหน้าอีกครั้งเหรอครับคุณนิติการ
ก็เป็นการส่งสัญญาณนะคะของฝากฝั่งประธานาธิบดีทรัมป์ซึ่งตอนนี้ก็ยังคงไม่ยอมรับความพ่ายแพ้นะคะและฝั่งทีมทนายความของทรัมป์เองก็ยังเดินหน้ายื่นฟ้องศาลตามรัฐต่างๆนะคะเพื่อให้พลิกผลการเลือกตั้ง 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้แม้ว่าหลายรัฐค่ะประกาศรับรองชัยชนะให้กับไบเดนคู่แข่งแล้วก็ออกมาปฏิเสธนะคะว่าไม่มีการทุจริตการเลือกตั้งเกิดขึ้นดังที่ประธานาธิบดีทรัมป์ได้กล่าวอ้างมาตลอดในช่วงที่ผ่านมานะคะโดยการส่งสัญญาณที่ว่านี้เกิดขึ้นในงานเลี้ยงรับรองเนื่องในวันหยุดปลายปีในทำเนียบขาวเมื่อวันอังคารนะคะประธานาธิบดีทรัมป์ดูเหมือนจะยอมรับว่ากระบวนการฟ้องร้องทางกฎหมายเหล่านั้นอาจจะไม่ได้ผลค่ะพร้อมกับแย้มว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงตนก็อาจจะลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในอีก 4 ปีข้างหน้านะคะตามคำกล่าวของสมาชิกรีพับลิกันผู้หนึ่งที่เปิดเผยกับทางรอยเตอร์ค่ะอีกด้านหนึ่งว่าที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะก็จัดประชุมวิดีโอออนไลน์กับกลุ่มธุรกิจขนาดย่อมและคนงานชาวอเมริกันค่ะที่ได้รับความเดือดร้อนจากวิกฤตโควิด -19 นะคะโดยไบเดนจัดการประชุมที่เดลาแวร์ในวันพุธหารือแนวทางแก้ปัญหาภาวะเศรษฐกิจซบเซาที่เป็นผลมาจากการระบาดของโควิดนะคะแม้ว่าจะมีประเด็นเรื่องความก้าวหน้าของการพัฒนาวัคซีนโควิดเกิดขึ้นมาว่าอาจจะพร้อมใช้ได้ภายในสิ้นเดือนธันวาคมนี้นะคะขณะที่สถานการณ์ในอเมริกาก็น่ากังวลผู้ติดเชื้อก็ยังสูงอยู่และผู้เสียชีวิตก็ทะลุ 270,000 รายไปแล้วนะคะเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาขณะที่นายไบเดนก็ย้ำชัดว่าจะผลักดันมาตรการช่วยเหลือฟื้นฟูเศรษฐกิจประเทศชุดใหม่ออกมาและกระตุ้นให้ทางรัฐสภาสหรัฐนะคะผ่านมาตรการช่วยเหลือออกมาก่อนที่ตนจะเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ 20 มกราคมปีหน้าค่ะ
ครับนอกจากเรื่องของความช่วยเหลือที่คนสหรัฐรออยู่อย่างที่คุณนิติการพูดถึงวัคซีนด้วยซึ่งมีความคืบหน้าว่าสาธารณสุขของสหรัฐมีการวาง ข้อกำหนดจะบอกกฎเกณฑ์หรือกำหนดหรือคำแนะนำว่าใครควรได้รับใช่ไหมครับคุณณัฐพล
ใช่ครับเป็นกำหนดว่าคนกลุ่มใดจะได้รับวัคซีนชุดแรกนะเอาเรื่องว่าวัคซีนชุดแรกจะมาเมื่อไหร่ก่อนนะ
ครับ
คือคาดว่าเดือนนี้แหละน่าจะมีการจัด ใช้วัคซีนชุดแรกเนี่ยมาใช้กับประชากรได้แต่ว่าประชากรกลุ่มไหนนะคณะกรรมการที่ปรึกษาของ CDC ซึ่งก็คือศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐก็ได้แนะนะครับบอกว่ากลุ่มแรกที่ควรจะได้ใช้เนี่ยคือกลุ่ม ผู้ที่ทำงานการแพทย์กับผู้ที่อยู่อาศัยตามบ้านพักคนชราหรือว่า nursing home ที่อยู่กันแบบระยะยาวนะคณะกรรมการนี้ลงมติเมื่อวันอังคาร 13-1 นะให้ประชากร 2 กลุ่มข้างต้นคือคนทำงานการแพทย์กับผู้ที่อยู่บ้านพักคนชราจำนวนรวมกัน 24 ล้านคนเนี่ยได้รับวัคซีนได้เป็นกลุ่มแรก 24 ล้านคนได้เนี่ยก็เหมาะกับตัวเลขที่คาดไว้ของบริษัท 2 รายก็คือ Pfizer แล้วก็ Moderna Pfizer เนี่ยยื่นให้อย.สหรัฐพิจารณาฉุกเฉินนะฮะให้อนุมัติ Moderna ก็จะทำตามในไม่ช้าคาดว่ากระบวนการเหล่านี้เนี่ยจะมีการประกาศผลของอย.อเมริกา ในสัปดาห์นี้หรือไม่กี่วันจากนี้นะฮะ
ครับ
ชุดแรกของ2บริษัทนี้เนี่ยเขาคาดกันว่าน่าจะได้40ล้านโดส40ล้านโดสต้องคำนึงนะฮะว่า40ล้านโดสเนี่ยหมายถึงว่า แต่ละคนเนี่ยต้องใช้2โดส
อืม
ฉีดเข็มแรกไปแล้วก็เว้น 2-3 สัปดาห์แล้วก็เข็มที่2เพราะฉะนั้นตัวเลข40ล้านโดสกับประชากร20กว่าล้านคนในกลุ่มแรกเนี่ยก็ถือว่าแมทช์กันนะฮะ ว่าแล้วประชากรที่ทั่วไปนะที่ไม่ใช่เป็นบุคคลที่อายุมากคืออายุต่ำกว่า 65 ปีขึ้นไปลงมาหรือว่าประชากรที่ไม่ได้ทำหน้าที่เป็น อาชีพที่ถูกกำหนดว่าเป็นอาชีพจำเป็นเช่นอาชีพ
อืม
ขนส่งอาชีพ ไปรษณีย์อาชีพการแพทย์เหล่านี้เนี่ย หมายถึงประชากรทั่วไปจะใช้ได้เมื่อไหร่เขาก็บอกว่า ต้นปีหน้าเนี่ยน่าจะมีการจัดส่งวัคซีนได้70ล้าน แล้วก็ถ้าล่วงไปถึงเดือนช่วงไตรมาส3นะฮะของปีก็คือเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยไตรมาส2ของปี
อืม
น่าจะ ได้ประชากรแบบทั่วไปนะน่าจะมีวัคซีนใช้ได้ อีกข่าวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าวันนี้ครับ หน่วยงานของสหรัฐก็ได้ประกาศนะว่า ระยะเวลาควอรันทีนหรือว่ากักตัวเพื่อดูอาการสำหรับผู้ต้องสงสัยว่าจะติดโควิด -19 หรือไม่เนี่ยอาจจะลดลงจาก 14 วันนะลงมาเป็นเพียง 10-7 วันก็ได้หากว่าผู้ถูก
อืม
อืม
กักตัวนั้นตรวจว่าไม่พบโคโรนาไวรัสอันนั้นก็เป็นข้อมูลใหม่นะที่เกี่ยวกับเรื่องนี้มาดูตัวเลขกันสักนิดนึงนะครับเมื่อเดือนพฤศจิกายนก็คือเดือนที่แล้วเดือนนี้ธันวาแล้วปรากฏว่ามีผู้ป่วยโควิด -19 ในอเมริกาเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 4,360,000 คนถือว่าเป็นสถิติใหม่แล้วก็เพิ่มสูงขึ้นจากเดือนตุลาคมเนี่ยราว2เท่านะเมื่อสักครู่ก่อนเข้ารายการมีเห็นเฮดไลน์ข่าวบอกว่า
อืม อืม
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอเมริกาก็เตือนว่าถ้าคนไม่ระมัดระวังเนี่ยหน้าหนาวปีนี้เนี่ยจะเป็นหน้าหนาวที่ยากลำบากแล้วก็น่ากังวลที่สุดในประวัติศาสตร์ด้านสาธารณสุขอเมริกันนะตอนนี้ในอเมริกาเนี่ยมีผู้
อืม
ตรวจพบเชื้อแล้วนะอยู่ราว 13,700,000 คนนะจากประชากรโลกที่ติดโควิด -19 63,600,000 คนอเมริกามากที่สุดในเรื่องผู้ติดเชื้อแล้วก็มากที่สุดในจำนวนผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 โดยตัวเลขดังกล่าวเนี่ยอยู่ที่ 270,000 รายเทียบกับประชากรโลกกว่า 1,400,000 รายที่เสียชีวิตจากโรคนี้ตามข้อมูลของจอห์น ฮอปกินส์ครับ
ครับก็เป็นสิ่งที่เราคอยดูนะครับว่าการแจกจ่ายวัคซีนจะเป็นอย่างไรและจะได้ประสิทธิภาพอย่างไรแค่ไหนนะครับพูดถึงวัคซีนพูดถึงโควิด -19 เราจะมีชื่อของนายแพทย์ท่านที่เราพูดถึงประจำวันนี้แกเป็น อยู่ในข่าวซึ่งถือว่าอาจจะเป็นข่าวดีที่อาจจะทำให้บรรยากาศความเครียด ลดลงนิดหน่อยคือเรื่องของการประกาศรายชื่อบุคคลแห่งปี 2020 โดยนิตยสารบันเทิง People นะครับซึ่งมอบให้นายแพทย์แอนโทนี ฟาวชีเป็นหนึ่งใน 4 บุคคลแห่งปีโดยที่นายแพทย์ฟาวชีที่เป็นผู้อำนวยการสถาบันโรคติดต่อโรคติดเชื้อแห่งชาติสหรัฐถือเป็นผู้นำการต่อสู้การระบาดของโควิด -19 ในช่วงแรกของสหรัฐและเป็นผู้ให้คำปรึกษาเรื่องการป้องกันและการให้คำแนะนำต่างๆเพื่อควบคุมการระบาดจึงได้รับการยกย่อง เป็นบุคคลนะครับก็คุณหน้าคุณตาจอร์จคลูนีได้รับความชื่นชมจากผลงาน
อืม
ภาพยนตร์เรื่อง The Midnight Sky ซึ่งเป็นทั้งผู้สร้างผู้กำกับแล้วก็แสดงนำด้วยจะมีการออกฉายแบบจำกัดในเดือนนี้แล้วก็มีการบริจาคเงิน 500,000 ดอลลาร์ให้กับโครงการเรียกร้องความยุติธรรมทางสีผิว หลังจากการเสียชีวิตของจอร์จฟลอยด์นะครับแล้วก็ยังมีการบริจาค1ล้านดอลลาร์ให้กับโครงการบรรเทาทุกข์จากโควิด -19 ใน อิตาลีในกรุงลอนดอนแล้วก็นครลอสแองเจลิสอีกรายหนึ่งคือเซนาโกเมสก็มีการ ระดมทุนผ่านธุรกิจเครื่องสำอางได้เงินถึง100ล้านดอลลาร์ใน10ปีเพื่อช่วยผู้คนในเข้าถึงโครงการผู้ดูแลผู้ป่วย ปัญหาทางจิตนะฮะอีกท่านหนึ่งก็เรจิน่าคิงก็มีการร่วมแสดง พลังให้ประชาชนออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองแล้วก็ใช้สิทธิ์เลือกตั้งเรียกร้องการยุติการใช้กำลังต่อคนผิวสีแล้วก็สร้างความตระหนักเรื่องโควิด -19 ทั้ง4คนนี้เลยเป็น บุคคลแห่งปีของ People Magazine ในปีนี้ไปนะครับ จากประเด็นนี้เราไปดูเรื่องของวิทยาศาสตร์กันบ้างมันมีเกี่ยวกับการคาดการณ์เรื่องของพืชและสัตว์ต่างถิ่นที่มีการขยายตัวอย่างรวดเร็วใช่ไหมครับคุณนิติการ
ใช่ค่ะ ถ้าพูดว่าสิ่งมีชีวิตพันธุ์ต่างถิ่นก็จะดูไม่ค่อยน่ากลัวอะไรนะคะ แต่ถ้าภาษาอังกฤษพอใช้ว่าเป็น alien species ขึ้นมาปุ๊บ หลายคนก็เริ่มกังวลแล้ว เพราะว่ามันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมทั่วโลกเลยนะคะ นั่นคือพืชหรือสัตว์ที่มนุษย์นำพาไปยังพื้นที่ต่างๆทั่วโลก ซึ่งไม่ได้เกิดในพิกัดนั้น แต่ว่าถูกเคลื่อนย้ายไปโดยกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ แล้วก็ไปส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศในแต่ละพื้นที่ทั่วโลกด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้เขามีการวิจัยออกมาจากฟากฝั่งเยอรมันนะคะ เขาชี้ให้เห็นว่าการย้ายถิ่นฐานของพืชและสัตว์เพิ่มขึ้นทั่วโลกในช่วงศตวรรษที่ผ่านมา ประเด็นหลักก็คือกิจกรรมจากมนุษย์นี่แหละ นั่นคือเรื่องการค้าและการเดินทางของมนุษย์ที่ทำให้มีการเปิดเส้นทางใหม่ๆทั่วโลก แล้วก็เป็นโอกาสที่ให้ สัตว์และพืชต่างๆเนี่ยย้ายถิ่นฐานไปในแต่ละพื้นที่ต่อไปนะคะ แล้วก็ทิศทางนี้เนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นทั่วโลกนะคะ การวิจัยชี้เห็นว่าพืชและสัตว์ต่างถิ่นจะเพิ่มขึ้นในทุกทวีป และจะเพิ่มมากที่สุดในทวีปยุโรปนะคะ โดยนักวิจัยบอกว่าน่าจะเพิ่มขึ้นถึง 64% ภายใน 30 ปีข้างหน้า ก็คือพุทธศักราช 2563 นั่นเอง ทางนักวิจัยก็เลยเรียกร้องนะคะ ให้มีการออกกฎระเบียบกฎเกณฑ์เพิ่มเติมออกมารวมถึงวิธีสังเกตการณ์ที่ดีขึ้น
อืม
เพื่อลดการแพร่กระจายของสายพันธุ์ต่างถิ่นเหล่านี้ค่ะ
ครับก็อย่างล่าสุดไม่นานเราเคยรายงานข่าวเกี่ยวกับว่าแตนเอเชียมาระบาดที่อเมริกาต่างถิ่นแล้วก็ทำลายระบบนิเวศระบบผึ้งของที่นี่ก็นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ต้องคอยระวังกันนะครับ
อืม
จากประเด็นนี้เราไปต่อกันเรื่องข่าวธุรกิจวันนี้มาฝากสั้นๆประเด็นแรกนะครับเป็นเรื่องของทิศทางนโยบายระหว่างสหรัฐกับจีนซึ่งรายงานจากรอยเตอร์สอ้างบทสัมภาษณ์ของว่าที่ประธานาธิบดีไบเดนที่บอกว่าตัวเองจะไม่มีแผนยังไม่มีแผนนะฮะที่จะยกเลิกข้อตกลงการค้าสหรัฐกับจีนเฟสที่ 1 ที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ลงนามไปเมื่อต้นปีนี้แต่ก็ย้ำด้วยว่าจะไม่มีการพิจารณายกเลิกภาษีนำเข้าให้กับจีนซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางรอยเตอร์สเคยบอกว่า มีรายงานข่าวที่สืบทราบมาได้ว่าประธานาธิบดีทรัมป์พยายามวางแผนงานต่างๆเพื่อจะบีบให้ว่าที่ประธานาธิบดีไบเดนพยายามเดินหน้านโยบายต่อต้านจีนต่อไปในรัฐบาลยุคถัดไปแต่ว่าเมื่อฟังบทสัมภาษณ์นี้แล้ว ว่าที่ประธานาธิบดีไบเดนก็ยืนยันนะครับว่าจะไม่ทำอะไรเปลี่ยนแปลงอย่างเร่งด่วนรีบร้อนแต่จะเน้นนโยบายที่จัดการกับหลักปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมของจีนเช่นการละเมิดสิทธิทรัพย์สินทางปัญญาการทุ่มตลาดการให้อุดหนุนภาคธุรกิจโดยไม่ถูกกฎหมายหรือการบังคับให้บริษัทอเมริกันโอนถ่ายเทคโนโลยีให้กับคู่ค้าในจีนเป็นต้นอันนี้เป็นคำยืนยันจากว่าที่ผู้นำสหรัฐคนใหม่นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของ บริษัท Boeing วันพุธในเวลาตามเวลาในสหรัฐทำการทดสอบการบินเครื่อง 737 MAX เป็นครั้งแรกหลังจากถูกปลดล็อกจาก FAA เมื่อ2สัปดาห์ก่อน6สัปดาห์ก่อนนะฮะหลังจากเครื่องนี้ถูกสั่งบังคับระงับการบินเป็นเวลา 20 เดือนเนื่องจากการตกของเครื่องรุ่นนี้ 2 ครั้งไม่ไกลกันทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 300 กว่าคนวันนี้ก็เลยพาสื่อมวลชนรวมทั้งมีลูกเรือแล้วก็เจ้าหน้าที่ของบริษัท American Airlines ซึ่งเป็นหนึ่งในพันธมิตรที่จะสนับสนุนขึ้นบินจากดัลลัสที่เท็กซัสไปที่เมืองทัลซาในโอคลาโฮมานะครับซึ่งก็พยายามจะฟื้นฟูความเชื่อมั่นในเครื่องรุ่นนี้เพราะว่าได้ชื่อว่าเป็นเครื่องรุ่นที่ขายดีที่สุดของโลกด้วยแล้วก็มีสายการบิน American Airlines วางแผนจะนำเครื่องรุ่นนี้ของตนขึ้นบินเพื่อให้บริการกับผู้โดยสารเป็นครั้งแรกเต็มรูปแบบในวันที่ 29 ธันวาคมนี้แล้ว ในส่วนของปิดท้ายธุรกิจวันนี้เป็นเรื่องของการจับกระแสโควิด ของธุรกิจรายหนึ่งในญี่ปุ่นครับซึ่งคนที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นคนที่ใส่หน้ากากเกือบทั้งปีอยู่แล้วโดยที่ไม่ใช่เรื่องปกติผิดปกติแต่อย่างใดนะฮะโดยเฉพาะหน้าหนาวเพราะว่ามันมีเรื่องของการระบาดของไข้หวัดใหญ่แล้วก็ฤดูไม้ผลิซึ่งมีการระบาดของโรคไข้ละอองฟางเนื่องจากละอองเกสรที่ว่อนอยู่ไปทั่วเมืองเนี่ยครับแต่พอโควิดแล้วนี่ใส่กันเต็มเมืองก็มีธุรกิจรายหนึ่งคิดว่าในสิ้นปีละคนก็ต้องออกมาซื้อของเยอะๆแน่ๆเลยเปิดบูธพิเศษเป็น pop-up shop จัดร้านแต่งตัวสวยแล้วก็มีแบบหน้ากาก 250 แบบเป็นอย่างน้อย มีจัดบาร์แสดงโชว์หน้ากากหลากสีแล้วมาดูภาพข่าวนะฮะน่าสนใจมาก
อืม
รวมทั้งมีเวิร์กช็อปแต่งหน้ากากตามใจผู้ซื้อ และกะว่าจะมีการจัดนิทรรศการวิธีการปกปิดใบหน้ารวมทั้งมี ตู้ photo booth เพื่อให้มาถ่ายรูปก็พร้อมกับรูปซานตาคลอสเป็นต้นก็เป็นสีสันแล้วก็การจับกระแสวิกฤตให้เป็นเขาเรียกนะ เป็นประโยชน์กับตัวเองละกันของภาคธุรกิจรายหนึ่งในญี่ปุ่นนะครับปิดท้ายวันนี้เป็นกึ่งธุรกิจแต่เป็นเรื่องน่ารักน่ารักซึ่งคุณนิติการน่าจะเล่าได้สนุกกว่านะฮะ
ส่งท้ายวันนี้นะคะเป็นอยู่ในบ้านใกล้เรือนเคียงเรานะฟากฝั่งอินโดนีเซียนะคะก็เป็นเรื่องราวของอดีตคุณครูท่านหนึ่งที่เปลี่ยนสายอาชีพของตัวเองนะคะจากแม่พิมพ์ของชาติมาเป็นธุรกิจแนวแฟชั่นเลยแต่ไม่ใช่แฟชั่นเสื้อผ้าเราปกตินะแต่เป็นแฟชั่นน้องแมวโดยเฉพาะเลยนะคะคุณครูอดีตคุณครูคนนี้ชื่อว่าเฟรดดี้ลูจิน่าพริอาดีค่ะอายุ39ปีบอกว่าเลิกเป็นคุณครูแล้วก็มาจับธุรกิจหลายชิ้นหลายอย่างเลยลองผิดลองถูกกันมาจนกระทั่งมาจับแฟชั่นธุรกิจน้องแมวคือแต่งคอสเพลย์ให้น้องแมวนี่แหละเนื่องจากว่าแรงบันดาลใจของครอบครัวนะคะที่เป็นทาสแมวกันหลายต่อหลายคนก็เลยทำให้มาทำธุรกิจนี้กัน เต็มตัวนะคะทีนี้เฟรดดี้เขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยออกแบบคอสเพลย์หลากหลายแนวให้ถูกใจเจ้าของตามความต้องการนะคะก็คือ tailor-made เลยแหละนำเสนอชุดใหม่ที่ไม่ค่อยคุ้นตาอย่างซูเปอร์ฮีโร่เทพเจ้าสายฟ้าธอร์นะคะซูเปอร์แมนรวมถึง ชุดคอสเพลย์พื้นฐานที่เราอาจจะคุ้นตากันอย่างเช่นชุดนางพยาบาลนะแต่ใส่กับแมวรวมถึงชุดเสื้อผ้าสำหรับสตรีชาวมุสลิมก็มีด้วยนะคะน่ารักทีเดียวเฟรดดี้ยอมรับว่าตอนที่ลูกพี่ลูกน้องแนะนำให้ทำชุดคอสเพลย์เนี่ยตอนแรกก็บอกว่าแปลกจังเลยแต่พอปรากฏว่าพอไปลงมือทำปุ๊บบอกว่าสนุกดีแฮะที่ได้เห็นน้องแมวเนี่ยแต่งตัวในชุดแฟนซีหลากหลายนะคะก็เป็นความสุขของทาสอย่างเรานี่แหละค่ะอดีตครูหนุ่มผู้นี้นะคะเขาเริ่มกิจการคอสเพลย์น้องแมวมาประมาณ3ปีก่อนทางตอนใต้ของกรุงจาการ์ตาตัดเย็บทุกอย่างเองจนกระทั่งปัจจุบันทำรายได้เดือนละ3ล้านรูเปียที่เยอะนะแต่คูณกลับมาเป็นดอลลาร์อยู่ที่210ดอลลาร์แล้วก็ถ้าเกิดสามารถมีแรงตัดเย็บได้วันละ4ชุดเป็นอย่างต่ำนะคะส่วนราคาของค่าชุดเนี่ยก็อยู่ที่ตั้งแต่6ดอลลาร์ไปจนถึง10ดอลลาร์นะคะก็ไปดู feedback ลูกค้าคนหนึ่งเรสมาซันราอิราวานบอกว่าเธอซื้อชุดให้เจ้าโซกันแมวของเธอไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยประมาณ30ชุดนะคะแล้วก็ยังสั่งซื้อชุดใหม่ๆมาใส่สำหรับงานเทศกาลต่างๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วและที่สำคัญเขาได้มีบัญชี TikTok นะคะของเจ้าโซกันเพื่อจะได้อวดโฉมชุดน้องแมวทั้งหลายที่เธอได้ซื้อมาแล้วก็มีผู้ติดตามเข้าไปแล้ว 50,000 รายเข้าไปแล้วค่ะ
ธุรกิจเล็กๆที่ไม่เล็กนะฮะโชคดีผมไม่ใช่ทาสแมวนะฮะใครเป็นทาสแมวก็ลองพิจารณาเผื่อจะสนใจได้ในภาพข่าวที่เราได้มาก็น่ารักดีนะฮะ ก็เป็นแรงบันดาลใจเผื่อใครจะคิดอะไรออกช่วงนี้นะครับก็ นอกจากรายงานข่าวที่เราเสนอไปแล้วนี่ฮะรายละเอียดต่างๆสามารถตามไปดูได้นะครับที่เว็บไซต์ของเรา www.voathai.com และติดตามอัปเดตข่าวต่างๆนะครับทั้ง Facebook ทั้ง Instagram แล้วก็ YouTube VOA Thai ด้วยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามในวันนี้นะครับวันนี้ผมนพรัตน์คุณรัตพลและคุณนิติการต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ